คฤหาสน์ 8 หลักของทับทิมอัญรินทร์ คลุมฮิญาบรอว่าที่เจ้าบ่าวค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นสาวที่น่าคมหลายๆคนเนี่ยต่างก็ชื่นชอบผลงานการแสดงของเธอในทั้งสมัยก่อนแล้วค่ะแล้วก็ในปัจจุบันเองเนี่ยเธอก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มากด้วยความสามารถเช่นเดียวกันปัจจุบันอายุ 31 ปีกันแล้วล่ะค่ะสำหรับเจ้าตัวนั้นนะคะก็เป็นคนเชื้อสายไทยค่ะสัญชาติไทยมารดาเป็นชาวจังหวัดระนองมีพี่ชายหนึ่งคนค่ะสำหรับ บิดามารดาของเธอนั้นนะคะคือเป็นคนเชื้อสายไทยสัญชาติไทยมารดาเป็นชาวจังหวัดระนองมีพี่ชายหนึ่งคนความสามารถพิเศษก็คือรำโนราแบบคล่องแคล่วเลยแล้วค่ะตั้งแต่ในวัยเด็กเลยรวมถึงเป็นนักกีฬาสเก็ตลีลาทีมชาติไทยอีกด้วยโดยเจ้าตัวเองสาวทับทิมเนี่ยนะคะนับถือศาสนาอิสลามค่ะโดยเธอเป็นบุตรสาวคนเดียวที่นับถืออิสลามมาตั้งแต่เกิดโดยบ่อยครั้งแล้วนะคะเรามักจะเห็นเธอ คลุมเป็นแบบว่าฮิญาบเสมอเลยเมื่อครั้งร่วมกิจกรรมทางศาสนา ทางตัวเองและครอบครัวก็เลยไม่พลาดค่ะวันนี้เก็บภาพมาฝากกันเป็นภาพที่ทุกคนเนี่ยก็คือมาชมเป็นคฤหาสน์หลังใหญ่บ้านของสาวทับทิมกันนะคะต้องบอกว่าโอ้โหสวยงามใหญ่อลังการมากบ้านหลังนี้อยู่ที่จังหวัดราชบุรีค่ะราคาเองไม่ธรรมดาจะเป็นยังไงใหญ่โตขนาดไหนมาติดตามชมภาพกันค่ะ